สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพามา พบกับที่ดินนส4จ จำนวน 7 ไร่ 3 งาน 96 ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าแปลงที่ดินนะครับ ถนนเส้นนี้คือบ้านไร่หันคานะครับ มาดูในส่วนของขอบเขตแปลงที่ดิน เจ้าของได้มีการรางวัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นนะครับ เสา ส่วนด้านข้างของแปลงที่ดินนะครับ จะมีการปักเขตแดน ยาวถึง 195 เมตร และส่วนหน้าแปลงที่ดินนะครับ นั่นนะครับ ตรงจุดขาวนะครับ มีความยาวถึง 133 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นรูปทรง สามเหลี่ยมนะครับ หน้ากว้างติดถนนลาดยาง ไฟฟ้าอยู่หน้าแปลงที่ดิน น้ำประปา สามารถต่อมาที่แปลงที่ดินได้ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา ที่ดินแปลงเล็กๆนะครับ ผมแนะนำเลยแปลงนี้ ติดถนนลาดยางด้วยนะครับ เหมาะสำหรับทำเกษตรทำโคกหนองนา หรือทำบ้านพักนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับ ของแปลงที่ดินตรงนี้จะมีทางสาธารณะครับ ทางสาธารณะจะอยู่เส้นนี้ แล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ เข้าตรงนี้เข้าไป ยาวไปนี่นะครับ สำหรับทางเส้นนี้ก็ไปจังหวัดชัยนาทนะครับ หากท่านใดสนใจแปลงที่ดิน เข้ามาสอบถามหรือเข้ามาชมได้เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้ขายเหมาอยู่ที่ 3,500,000 บาทนะครับ ค่าโอนค่าภาษี ค่ารังวัดต่างๆนะครับ คนละครึ่งกับเจ้าของ แปลงที่ดินนะครับ ในส่วนข้อเสียของแปลงที่ดิน เราต้องบอกท่านผู้ชมไว้เลยว่าที่ดินแปลงนี้ ต่ำกว่าถนนอยู่ประมาณ 1 เมตรนะครับ ที่ก็จะ slope ลงด้านนี้นะครับ ปัจจุบันเจ้าของก็ได้ทำมัน ครับ หากท่านใดสนใจนะครับ เข้ามาสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมจะพามาดูแปลงที่ดินเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพมุมสูงกันเนาะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาสอบถาม รายละเอียดได้ 0956306301 ต้อมนะครับ สวัสดีครับ